คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาอยู่ในค่ายเกมJILIนั่นเองนะครับทุกคนเป็นเกมคุณปู่หนวดขาวหรือว่าชื่อเกมตามนี้เลยนะครับทุกคนอะไรเนี่ยFeng Shenสักอย่างไม่แน่ใจเรียกคุณปู่หนวดขาวแล้วกันนะครับแต่อยู่ในค่ายJILIนั่นเองนะครับทุกคนทุนมา700นะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่ในเวลา 6:15 น.นะครับ bet อะไรดี bet 20แล้วกันมา เฮ้ยมีโบนัสเอ้ย เอ้า ทำไมโบนัสมันลงเยอะจังเลยครับทุกคน แสดงว่าเกมนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างนะครับสำหรับโบนัส โอ้โบนัสมา 4-5 ตัวยังไม่ได้อะไรเลย ดูดิ อะไรครับเนี่ย โอ้ my god อ๋อโบนัสต้องเรียงกันหรือเปล่าเนี่ย วิ ล่วงไวจังเลย ไวเกินบางที สงสัยโบนัสจะต้องเรียงกันนะครับทุกคน แอดเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอ้าเรียงแล้วเนี่ย ต้องเรียงทุกช่องเลยเหรอโห6ช่อง ไม่ไหวมั้งครับเนี่ย ลงเบ็ดก่อนดีกว่าไหม เรามาไวเกินไปนะครับ <laughs> โอ้ยเบ็ด10ก่อนละกัน ออโต้ไปเลยครับจังหวะนี้ ทำไมโบนัสมันต้องเข้ายังไงเอ่ย เฮ้ย มีคอมโบด้วยนะครับ มีใครเคยเล่นหรือยังอ่ะอุ้ย480โอ้ my god super win ไปดิครับ นี่แค่ bet 10นะครับทุกคน สวยจัดไปอีก80 big win ต่อทุกคนได้กำไรคืนเฉยเลย bet 10นะ เอาคูณไปเรื่อยๆ <laughs> อ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น800แล้วนะครับ ถ้า bet 20มันจะได้อีกไหมอ่ะ มาเรา bet 20เหมือนเดิม กลับมาเท่าทุนแล้วครับตอนนี้ สวยระเบิด มีต่อ เอ้ยมีตัววายด้วยครับทุกคน มีต่อไหมไม่มีต่อ เอ้า ต้องมาแล้วโอ้โหแสดงว่าโบนัสต้องลง6ช่องจริงๆด้วยนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะยากมากเลย นะครับเมื่อกี้มา5ช่องแล้วนะ โอ้โหไวเหมือนกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปั่นเองสักหน่อย bet 30เลยแล้วกัน bet 20ไม่ได้เรื่องนะครับทุกคน โอ้โห สุดจัดเหลือ500สุดท้ายเอา มาดิ ไม่ได้อะไรเลย มีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหมไม่มี มันจะระเบิดอ่ะทุกคนระเบิดแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนู้นตัวนี้นะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่มา โคตรเสียดายนะครับเนี่ย ช่องสุดท้ายไม่มา เหมือนจะมายังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็ไม่มา <laughs> โอ้ my god น่าจะหมดนะครับเนี่ยกลับไปลงเบ็ด10เหมือนเดิมไหม ขึ้นเบ็ดไม่ได้จริงๆนะครับ นี่ไม่มาไม่มา มาสูงสุดแค่5ช่องทุกคนโหโบนัสโคตรยากเกมนี้ มีใครเคยเข้าแบบ ง่ายไหมผมว่ายากนะ เพราะว่ามันต้องแบบโอ้โห6ช่องอะทุกคน ต้องสุดๆเลยนะดวงสุดๆ โอ้โห320มาแล้วครับ super win อีกแล้วครับทุกคน สงสัย bet 10นี่แหละดีสุดแล้ว <laughs> นะไป bet 10แล้วกัน auto ไป มีไหมเอ่ย หมดแล้ว เอาเรื่องครับ โบนัสไม่เข้าเลยบอกตรงมันเข้าไม่ได้เข้าโอ้โหดีๆช่องแรกไม่มาทีนี้ โอ้ my god มาทีเถอะ ดูดิก็ยังไม่มา มาได้แค่5จริงๆนะครับ Big win ไปที่70ครับผม ทำไมโบนัสมันเกลื่อนอย่างนี้เนี่ย แหมเสียงไพเราะจริงๆเลยเวลาได้ combo นะครับ ไม่มีต่อเนาะ โอเคได้คิวเคสวย โอ้โห แต่พูดถึง bet 10ก็ยังพอได้อยู่นะเนี่ย อุ้ย โอ้โหเกือบได้โบนัสถ้าว่าเปลี่ยนไป combo ที่4อาจจะเปลี่ยนเป็นโบนัสนะครับเมื่อกี้แต่มันไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ400แล้วครับทุกคน โชว์ ไม่ได้อะไรต่อ ค่อนข้างที่จะเล่นนานหน่อยนะครับเกมนี้มองดูแล้ว เฮ้ยมีต่อว่ะ โอ้โหเนี่ยเปลี่ยนเป็นโบนัสจริงๆนะครับ มาสักทีเถอะตวบก็ให้ไม่มาอีก มันทำไมไม่ตึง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 นะ อยากได้โบนัสแย่แล้วตอนนี้อยากรู้ว่าเป็นยังไงเฉยๆกดไปเลยเอ้ามาจนได้ครับผม <laughs> เอาดิก็มาดิครับ2 4 6 7ตัวครับโบนัส เอาแล้วไง อ้าวมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ยมันคืออะไรเนี่ย โบนัสไม่เห็นมีอะไรเลยกว่าจะเข้าได้นี่ยากมากเลย พอเข้ามาแล้วก็ เฮ้ยนี่คืออะไร โอ้โหจบจัดพอดีกว่าไหมทุกคน จบไปแล้วนะครับ43โอ้โหโบนัสกว่าจะเข้าได้นี่พอเข้ามีแค่เนี้ย พระเจ้า อุตส่าห์เอาจนได้ โอ้โห มา เอาอย่างนี้เรารู้โบนัสแล้ว อัดเลย bet อะไรดี bet 20ยังไม่เข้าเลยนะ bet 30เดี๋ยวก่อน ลอง bet 20ดูแล้วกัน นะครับ ไปต่อ โบนัสเต็มเลย เหลือล้อสุดท้ายแล้วทุกคน หมดก็คือหมดแล้วกันนะครับ เมื่อวานก็ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยได้ วันนี้ก็มองเหมือนจะยังไงอยู่นะเนี่ย โอ้โห อย่างชอบเลย โบนัสไม่ได้เข้าง่ายๆนะ พอเข้าทีแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มันไม่เหมือนไม่มีอะไรอ่ะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จุดประสงค์หลักเล่นให้คนดูนะครับ หรือ FC ดูนั่นเองนะครับทุกคน70สุดท้ายครับ 50สุดท้าย แล้วก็30สุดท้ายแล้ว อ๋อ ยัง มีต่ออีกหน่อย ไปครับ 29ครับ เรียบร้อยครับผม เอาได้ตัว A อ่ะ 20 ได้อยู่ เบ็ด10นะครับผม ได้ตัว J เบ็ด6มีไหมเนี่ย ไม่มี มีเบ็ด5เอาเบ็ด5แล้วกันนะครับทุกคน ก็ไม่น่าจะรอดแล้ว มองดูแล้ว แอดถอนแล้วนะครับทุกคน ถอนใจนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าถอนเงิน เอาเบ็ด1โอ้โห ขาดช่องเดียว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับเกมนี้นะครับ คุณปู่หนวดขาวค่ายJILIนะครับผม ไม่รอดนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเกมอื่นกันแล้วกันนะครับ อยู่ในค่ายJILIไหม หรือว่าอีกค่ายหนึ่งดีกว่า เอาค่ายอะไรดีขอกันมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวแอดจะเล่นให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับเกมนี้สิ ไม่ใช่วันนี้นะครับ เกมนี้ <laughs> เป็นแบบ คือมันน่าจะรอดนะ แต่มันมองแบบ ไม่รอดเฉยอะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นเกมอื่นกันแล้วกันนะครับทุกคน เกมนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะ บายครับผม